ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดฉีกนะ สวัสดีนะคะ วันนี้จอมจะพามาต้มยำไส้อ่อนใส่เห็ดนางฟ้านะคะ นี่ใส่ ข่าตะไคร้หอมแดงลงไปนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปนะคะ ฉีกๆก่อนนะ ถ้า ดอกไหนเขาใหญ่ๆก็ฉีกออกก่อนเนาะ เดือดแล้วนะคะ ใส่ไส้ลงไปนะคะ ไส้นี้จอมต้มแล้วนะ ต้มไปประมาณยี่สิบนาทีเนาะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำเลยนะคะ ไส้ลงไปแล้วก็ซุปก้อน ซุปก้อนหมูนะคะ ใส่ไปหนึ่งก้อน ในไส้นี้จอมหั่นพริกจินดาใส่ไปสองเม็ดนะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่เกลือนะคะ ปลายช้อน ใส่น้ำมะขามเปียกสักหน่อยนะคะ ต้มแค่พอเห็ดสุกนะคะ เพราะว่าไส้นี้จอมต้มไปแล้วเนาะ สุกหมดแล้วค่ะ เดือดแล้วสุกแล้วนะ อ่ะ ลองชิมรสชาติ เค็มแล้วนะ เดี๋ยว เราค่อยใส่น้ำมะนาวทีหลังเนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดฉีกนะ ทำง่ายๆเลยเมนูนี้ พริกเผานะคะ แล้วก็พริกทอด พริกแห้งนะคะ เอาไปทอดค่ะ ทอดแล้วก็มา ยียียีสักนิดนึง หรือไม่ก็ใส่ครกตำก็ได้นะ ตำแบบหยาบๆ นี่ สีสันเริ่มมาแล้วค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะ จอมจะต้มแบบ บ้านๆ แบบบ้านๆจอมทำเลยนะ ไม่ใส่ ไม่ใส่ต้นหอมผักชีเนาะ ใส่ใบโหระพาอย่างเดียวเลย หอมมาก จะทำเป็นต้มยำน้ำข้นเนาะ ใส่ จอมจะใส่กะทิลงไปนะคะ ตอนหลัง ใส่ไปเลย ใส่กะทิราดทีหลังนะ โอ้ น่ากินมาก เสร็จแล้วนะคะทุกคน สุดท้ายปิดไฟ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ สองช้อน อ่ะ สามช้อนก่อนเนาะ ชิมก่อน คนสักหน่อย ชิม อื้อหือ สุดยอด อร่อยมาก โอเค นี่ โอเคเลยนะคะ นี่ ต้มยำ ต้มยำไส้อ่อน น้ำข้น ใส่เห็ดนางฟ้าของจอม นี่ค่ะ ร้อนๆเลย โอ้ กับแก้มกันเลิศนะ กับข้าวก็ดี นี่ กำลังร้อนๆ ควันกำลังขึ้นเลย นี่ ใส่ใบโหระพาหอมมากทุกคน มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ